สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับไอซ์เช่นเคยนะคะ กับช่อง TOYOTA ไลฟ์สไตล์ สำหรับคลิปนี้นะคะไอซ์จะพาทุกคนนะคะมาชมรถรุ่น Hilux Revo 2.4 Entry Auto ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ราคาของรถรุ่นนี้นะคะจะอยู่ที่ 891,000 บาทค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์ว VN Turbo และ Intercooler กำลังสูงสุดของรถรุ่นนี้นะคะอยู่ที่ 150 แรงม้านะคะ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตร เดี๋ยวเราไปชมภายนอกกันบ้างนะคะ กระจังหน้าสีเทาและโครเมียมนะคะ กันชนหน้าก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันค่ะ ไฟหน้า Bi Beam LED นะคะ พร้อม Daytime Running Light กระจกมองข้างโครเมียมปรับและพับเก็บด้วยไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยวค่ะ มือเปิดประตูโครเมียมนะคะ ล้ออัลลอยสีเทาเข้มขนาด 17 นิ้วค่ะ และยังมาพร้อมกับชุดตกแต่งซุ้มล้อด้วยนะคะ ไฟท้ายแบบ LED Light Guiding นะคะ กันชนหลังนะคะจะเป็นสีเทาเมทัลลิก มือเปิดฝาท้ายกระบะนะคะจะเป็นโครเมียมค่ะ พร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED เดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างนะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้าสีดำค่ะ คอนโซลหน้านะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดโครเมียมนะคะ มือจับจะมีทั้งหมด 7 ตำแหน่งค่ะ หน้าจอแสดงผลการขับขี่นะคะ แบบจอสีค่ะ แล้วก็มีหน้าจอสัมผัสนะคะ ขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth และ USB นะคะ และยังรองรับระบบนำทาง ระบบโทรออกด้วยเสียงด้วยค่ะ และรถรุ่นนี้นะคะยังมีสีให้เลือกทั้งหมด 5 สีค่ะ สีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีเทาดำนะคะ และสีน้ำเงินค่ะ สีขาวนะคะลดเพิ่มไปอีก 7,000 บาทค่ะ และหากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถรุ่น Hilux Revo Prerunner 2.4 Entry Auto ขับเคลื่อน 2 ล้อรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามในเรื่องของตัวแคมเปญโปรโมชั่นดอกเบี้ยการดาวน์นะคะ ว่าดาวน์ที่เท่าไหร่ผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ หรือรุ่นอื่นๆ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามไอซ์ได้เช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะไอซ์ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดถูกใจให้ไอซ์ด้วยนะคะ เพื่อที่ไอซ์จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ